หน่อยว่าเมล็ดนี่เปลือกแข็งมีการพักตัวเราก็จะทำลายการพักตัวซึ่งปัจจุบันก็การทำลายการพักตัวก็ไม่ยากเพราะเราค้นพบวิธีที่จะทำให้เมล็ดงอกได้มากขึ้นแล้วนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ก็คือเราแนะนำให้ใช้โดยการขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดเพราะว่าทำได้ปริมาณที่มากรวดเร็วสะดวก
อืม ครับผม
ขนย้ายง่ายค่ะ
นะฮะน่าจะเหมาะกับเกษตรกร
ค่ะ
ชาวสวนยางพารา
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับนะครับ
ค่ะ ถ้าปลูกซีรูเลียมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ประโยชน์ในสวนยางพารานะคะซึ่งซีรูเลียมเนี่ยจะสามารถโตได้เร็วมากในสามสี่
ครับ
เดือนนี้จะคลุมดินหมดเหมือนที่เราเห็นนี่นะคะ
ครับ
หญ้าก็จะไม่ขึ้น
อันนี้คืออายุประมาณ สามสี่ เดือนนะฮะ
ไม่ค่ะอันนี้มากกว่านั้นค่ะเพราะว่า
อืม
เราปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนา
ครับ
ค่ะแต่ว่า สามสี่ เดือนนี้จะคลุมดินหมดแล้วไม่เห็นไม่เห็นดินแล้ว
อืมอืม ครับ
หญ้าก็ขึ้นได้น้อย
ครับ
เกษตรกรไม่ต้องเสียเงินค่ากำจัดวัชพืชไม่เสี่ยงต่อการสูดดมสารเคมี
ครับคือถ้าเกิดปลูกปลูกซีรูเลียมเนี่ยไม่ต้องใช้ยากำจัดวัชพืชเลย
ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ค่ะถ้าถ้าเราปล่อยให้เราดูแลดีแล้วปล่อยให้เขาคลุมดินหมดนะคะ
ครับครับ
ก็ไม่ต้องใช้ยากำจัดวัชพืชเลยหรือว่าไม่ต้องจ้างคนไดหญ้าเลยนะคะ
อืม อืม อืม
นอกจากนั้นที่ไรโซเบียมเป็นพืชตระกูลถั่ว
ครับ
ซึ่งที่ปมเขามีมี ซีรูเลียมนี่มีปมไรโซเบียมที่รากนะคะ
ครับ
ซึ่งตัวนั้นจะตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาสู่ดินได้
อืม ครับ
จากผลการทดลองเราพบว่าซีรูเลียมสามารถตรึงไนโตรเจนได้ประมาณปีละ สิบสี่จุดห้า กิโลต่อไร่ ก็คือเราก็สามารถลดการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนได้ในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
ค่ะแล้วเศษซากพืชที่เราเห็นเนี่ยค่ะจากการทดลองพบว่าจะได้ประมาณหกร้อยกิโลต่อไร่ต่อปี
อืม
ก็คือจะกลับมาเป็นความ ปุ๋ยในดินได้แล้วก็ปรับโครงสร้างดิน
ครับ คืออายุของเขาที่จะจะไปเป็นปุ๋ยนี่อยู่ที่ที่ช่วงประมาณเท่าไหร่ฮะ
คือพอปีหนึ่งพอผ่านหน้าแล้งเขาก็จะเริ่มใบใบร่วงร่วงแล้วค่ะแล้วตัวใหม่ก็ขึ้นมาค่ะก็หาหา
ครับ จะขึ้นมาเองตามธรรมชาติของเขาเลย อืม
ข้อดีคือเขาเป็นพืชข้ามปีปลูกครั้งเดียวก็อยู่ยาวจน
ครับ
กรีดยางจนโค่นยางเลย
เขาก็เป็น เหมือนเป็นวัฏจักรของเขาเองเลยใช่ไหมฮะคือเขาขึ้นมาเมื่อหมดอายุปุ๊บเขาก็ร่วงลงไปแล้วต้นใหม่ก็ขึ้นมาอีกเรื่อยๆเลย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ทำให้เกษตรกรไม่มีปัญหาเรื่องวัชพืชค่ะ
อืม นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับอย่างเกษตรกรผู้ปลูกสวนยางพารานะครับปัจจุบันนี้
ค่ะ
นิยมแพร่หลายกันแล้วหรือยังหรือว่ามีการแนะนำอย่างไรบ้างครับ
เกษตรกรต้องการมากแต่ปัญหาคือหาเมล็ดไม่ได้แล้วก็เมล็ดมีราคาแพง
อืม อืม ครับ
ตอนนี้ที่เขาหากันในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรที่ประกาศขายประมาณกิโลละห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ครับ
แต่ก็ยังหาซื้อไม่ได้ค่ะ
อืม ครับครับ
ซึ่งสถาบันวิจัยยางก็เลยเล็งเห็นความสำคัญอันนี้
ครับ
ก็เลยให้ศูนย์เรียนรู้ยางพาราโดยมีส่วนร่วมของเกษตรกรจังหวัดต่างๆช่วยกันผลิตแล้วก็ขยายพันธุ์เพื่อที่จะแจกจ่ายสู่เกษตรกรซึ่งปีนี้เป็นปีแรกที่ศูนย์เรียนรู้ยางพาราที่อุบลนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
นำร่องคือเราจะมีอบรมเกษตรกร
อืม
ด้านด้านการปลูกซีรูเลียมประมาณสองวันค่ะ
ครับ อืม
เราจะรับสมัครเกษตรกรทั่วประเทศนะคะฝากประชาสัมพันธ์ด้วย
ช่วงไหนครับช่วงไหนครับอาจารย์ครับ
<laughs> สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
นะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะมีที่พักมีอาหารให้
ทุกอย่างพร้อมเลยค่าใช้จ่ายไม่ต้องมีที่พักมีอาหาร
ค่ะแล้วก็ค่ะ ค่ะแล้วก็อบรมเสร็จแล้วก็จะแจกเมล็ดพันธุ์ซีรูเลียมให้ไปปลูกค่ะ
อืม อื
ถ้าใครสนใจปลูกในเชิงการค้าก็
ม ครับ
จะเอาไปขายได้ประมาณกิโลละห้าร้อยบาทขึ้นค่ะ
อืมณปัจจุบันที่เขาขายกันทางอินเทอร์เน็ตนะฮะที่ก็ตามหากันอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแต่ที่นี่อบรมฟรี
ค่ะ
อบรมฟรีไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับที่พักก็ฟรี
ค่ะ
มีอาหารให้แม่เสมือนมาเที่ยวเลยและได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับผมเกษตรกรที่มาอบรมนี้จะได้อะไรบ้างครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ก็เราจะให้ความรู้เรื่องซีรูเลียมทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็การทำลายการพักตัวของเมล็ดพันธุ์ซีรูเลียมซึ่งเป็นปัญหาของเกษตรกรเราก็จะสอนให้ให้รู้ค่ะแล้วก็แจกเมล็ดกลับไป ถ้าอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงเราก็จะไปช่วยติดตามในแปลงด้วยแต่ถ้าไกลมากก็คงไปไม่ไหวค่ะ
นะครับเอาละครับสุดท้ายครับให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายกันแล้วกันครับในเรื่องของซีรูเลียมครับเชิญครับ
ซีรูเลียมนะคะข้อดีคือหนึ่งเราปลูกครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องปลูกอีกเลยจนกว่ายางเราจะโค่นยางทิ้งเลยนะคะแล้วก็ที่แน่ๆคือเขาโตเร็วมากภายใน สามสี่ เดือนนี้ถ้าเราดูแลดีๆนะคะก็จะคุมวัชพืชได้หมดเลยคุมคุมดินได้หมดวัชพืชไม่ขึ้นเลยเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการกำจัดวัชพืช สามารถดึงไนโตรเจนจากอากาศมาสู่ดินได้ปีละประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลต่อไร่นะคะแล้วก็มีเศษซากพืชที่ปล่อยไปเป็นปุ๋ยในดินช่วยบำรุงทำให้โครงสร้างดินดีเมื่อโครงสร้างดินดียางก็จะโตเร็วขึ้นอันนี้เราดึงได้หกร้อยกิโลมีมีประมาณหกร้อยกิโลต่อไร่นะคะ นอกจากนั้นนะคะความชื้นรักษาความชื้นในดินหน้าแล้งดินแห้งแต่ว่าเรามีพืชคลุมดินดินก็ไม่แห้งยางก็จะโตเร็วพอยางโตเร็วก็ทำให้เปิดกลีบได้เร็วขึ้นเพราะว่าการเปิดกลีบยางเราเน้นที่ห้าสิบเซนติเมตร
นี่แหละครับประโยชน์ของซีรูเลียมนะครับพืชต้นเล็กๆแค่นี้เองครับคุณผู้ชมครับแต่ประโยชน์นั้นมหาศาลเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับการปลูกพืชคลุมดินอย่างซีรูเลียมนะครับแทบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าพืชต้นเตี้ยๆต้นเล็กๆแค่นี้นะครับจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับดินได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ใจวันนี้นะครับผมไขข้อข้องใจให้กับพี่ใจเรียบร้อยแล้วครับ
สบายใจแล้วใช่ไหมล่ะคะพี่ใจ ทีนี้ก็รู้วิธีการทำให้น้ำยางพาราเนี่ยมีคุณภาพนะคะ แถมวิธีการเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากอีกด้วยใช่ไหมล่ะคะพี่
ต้องขอบใจพิมพ์มากนะที่ช่วยพี่อะรู้อย่างเงี้ยพี่อะปลูกเจ้าซีรูเลียมพืชคลุมดินนี่นานแล้วล่ะไม่ต้องมานั่งกุ้มใจอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ใจ แต่ถ้าวันไหนพี่ใจเนี่ยเป็นเศรษฐีสวนยางขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมน้องพิมพ์ก็แล้วกันนะคะพี่ ยังไงพิมพ์เนี่ยก็ใช้เบอร์เดิมติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
แหมได้ทีแหละแต่ตอนนี้ต้องช่วยพี่เรื่องนึงก่อนนะ
ช่วยอะไรอีกล่ะคะพี่ใจคำตอบเนี่ยน้องก็หาให้แล้วนะ
อ้าวก็ต้องออกเงินค่ารถพาพี่ไปหาเจ้าซีรูเลียมมาปลูกในสวนยางพาราละสิ
แหมพี่ใจนะพี่ใจได้ใจน้องพิมพ์ไปเต็มๆเลยนะคะเนี่ย
คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงพืชเศรษฐกิจที่มีการส่งออกมูลค่ากว่า สามพัน ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละเก้าสิบของมูลค่าการส่งออกไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของไม้ดอกชนิดนี้นะคะนั่นก็คือกล้วยไม้ค่ะและจากงานมหกรรมกล้วยไม้ไทยใต้ร่มพระบารมีที่ผ่านมานั้นได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางการพัฒนาพันธุ์กล้วยไม้และเทคโนโลยีการผลิตพันธุ์กล้วยไม้เขตร้อนและเป็นการเตรียมตัวรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วยค่ะซึ่งงานในครั้งนี้นะคะได้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวิชาการในการพัฒนาพันธุ์กล้วยไม้และเทคโนโลยีการผลิตกล้วยไม้ระหว่างภาครัฐเอกชนเกษตรกรนักเรียนนักศึกษาแสดงให้เห็นว่าการพัฒนาพันธุ์ใหม่ๆโดยการผสมพันธุ์เพื่อให้ได้ลูกผสมที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นดอกสีสันขนาดให้ได้คุณภาพตรงกับความต้องการของตลาดเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งค่ะกรมวิชาการเกษตรจึงไม่เคยหยุดนิ่งที่จะคิดค้นและพัฒนางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับกล้วยไม้ไทยรวมถึงงานด้านการเกษตรอื่นๆเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องเกษตรกรไทยทุกคนค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่ากรมวิชาการเกษตรได้แนะนำให้ปลูกซีโรเลียมเป็นพืชคลุมดินกับพืชชนิดใด หนึ่ง ยางพารา สอง มะม่วง ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาที่ถามว่าโครงการร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพคือร้านที่มีเครื่องหมายอย่างไร คำตอบก็คือ หนึ่ง คิว Shop นั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับการเลือกแนวทางหรือว่าวิธีในการบริหารจัดการดินให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับเพราะจะสามารถสนับสนุนนะครับให้คุณภาพของน้ำยางเป็นน้ำยางที่มีคุณภาพที่ดีนั่นเองครับ การปลูกซิโรเลียมนะครับมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันในส่วนของวัชพืชมีการผลักดันอินทรีย์วัตถุเข้าสู่ดินนะครับลดการชะล้างพังทลายของหน้าดินหรือนอกจากนี้ครับเรายังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับโดยการสนับสนุนให้เกษตรกรนั้นปลูกซิโรเลียมครับโดยการผลิตเมล็ดพันธุ์ในเชิงการค้า สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางพัฒนาทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง